ถ้าเป็น category อาหารในฤดูกาลเราก็ขอว่าข้าวแช่เป็นอาหารจานเด่นของเรา แล้วก็เราให้ความสำคัญกับข้าวแช่มากๆ จริงๆแล้วเราอยากให้ข้าวแช่เนี่ยเป็นที่รู้จักไปไกลกว่าคนไทย อยากให้ชาวต่างชาติค่อยๆเริ่ม รู้ว่ามีการทานแบบนี้ด้วย และทำไมเราถึงทาน ตอนนี้นะคะมีนารา เลดี้นารา อภินารา แล้วก็มีโคลิมิเต็ด มีบ้านนอกเข้ากรุง มีเอลเมคาโด มีอังมอ แล้วก็ตอนนี้เรามี street food น้องใหม่ แอนคั่วไก่ เป็นมิชลินไกด์หกปีซ้อน ยินไม่เคยคิดว่าร้านอาหารไทยเจ้าอื่น หรือคนอื่นเป็นคู่แข่งเลยค่ะ เราคิดว่าเราพัฒนาธุรกิจอาหารไทยไปร่วมกัน ทุกคนขายอาหารไทยแบบเดียวกันหมด เราก็คงไม่เป็น Food Destination เราต้องมีคนที่ทำอาหารไทยต่างๆกันออกมา เพื่อให้ทุกคนได้มาลองอาหารไทยในรูปแบบต่างๆ ร่วมกันทำเราไม่ได้แข่งกันค่ะ แฟรนไชส์สามสิบสอง ไม่รวมประเทศไทย ตอนนี้มีฮ่องกง ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ พม่า ศรีลังกา อินเดีย ดูไบ ทุกประเทศต้องมีเชฟคนไทยอย่างน้อยๆหนึ่งคน ก็เป็นอะไรที่ท้าทายค่ะ ที่จะหาคนทำอาหารไทยได้เป็นรสชาติไทย เป็นความภาคภูมิใจของเราเนาะที่คนต่างชาติอ่ะเขาชอบอาหารไทยมากๆ เขาจำชื่ออาหารไทยได้แล้ว เดี๋ยวนี้เราจะไม่เห็นคนสั่ง spicy papaya salad คนก็จะสั่งส้มตำเลย ยังมีลูกค้าต่างชาติมีแฟรนไชส์ติดต่อเข้ามาตลอดเวลาค่ะ เราคงมีประเทศอื่นๆเปิดเพิ่มขึ้นในปีนี้ด้วย ยี่สิบ ปีก่อนยินเป็นลูกจ้างทำ luxury ค่ะ พี่ยูกิทำเพนดูลัมขายนาฬิกาเป็น luxury เหมือนกัน เริ่มต้นด้วยก็คือยีนกับพี่กินี่เป็นญาติกันอยู่แล้ว แล้วก็ชวนมาทำงานด้วยกันที่บูการีก็เลยมาทำธุรกิจมาเป็นลูกจ้างพี่กิก่อน ด้วยความที่ออฟฟิศเราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงมณียา เราก็จะอยู่สี่แยกราชประสงค์มา ยี่สิบ ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วโรงแรมเอราวัณตรงเนี้ยเขา renovate ที่จอดรถทำเอราวัณแบงคอกใหม่ แล้วเขาก็กั้นพื้นที่ทำร้านอาหาร เราก็เดินผ่านตรงเนี้ยเป็นประจำเพราะเราเดินจากออฟฟิศไปทานที่นู่นที่นี่เดินมาโรงแรมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เห็นพื้นที่ตรงนี้ คือบ้านพี่ยูกิก็ทำก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งคู่ และแถวนี้ไม่มีร้านอาหารไทยเลย เป็นร้านอาหารไทยร้านเดียวในสี่แยกราชประสงค์ อย่าเรียกว่าไฮโซเลยค่ะ เรียกว่าเป็นการนำก๋วยเตี๋ยวเรือ ถ้าเราอยากจะไปทานมันค่อนข้างยากลำบากนิดนึง ที่เราต้องไปข้างคลองไปนั่งร้อนๆ เราก็เอาขึ้นมาทานในห้าง แล้วก็นั่งสบาย รสชาติยังเป็น original ตอนนั้นบางคนไม่รู้จักนาราด้วยซ้ำเขาก็จะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเอราวัณ เพราะว่าร้านก็ใหม่นะคะ เราก็ติดโลโก้ไว้ไกลๆ ลูกค้าไม่ค่อยเห็น แต่ก็หลังๆทุกคนก็ทราบค่ะว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนารา นาราเป็นการเจริญเติบโตแบบปากต่อปาก แทบจะไม่ได้ทำ marketing เลยค่ะ สาขา หนึ่ง สาขา สอง ไปสาขา สาม สี่ ห้า นี่นานมาก มาขยายช่วงหลัง คือจริงๆเราโตแบบ organic growth นะคะก็เมื่อเราคิดว่ามันถึงเวลาไม่ได้มี plan ว่าปีนี้ growth กี่เปอร์เซ็นต์อยากได้กี่สาขา ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย เพราะว่าเราต้องบอกว่าเราเป็นกึ่งแม่บ้านกึ่งเป็น hobby ในช่วงต้นเป็น passion ของคนที่รักการทำอาหารและรักการทานดีกว่า ตอนนี้นะคะมีนารา เลดี้นารา อภินารา แล้วก็มีโคลิมิเต็ด มีบ้านนอกเข้ากรุง มีเอลโมคาโด มีอังมอ แล้วก็ตอนนี้เรามี street food น้องใหม่ แอนคั่วไก่ เป็นมิชลินไกด์หกปีซ้อน ในเมืองไทยเป็นของเราเองทั้งหมด ทุกสาขาเป็นลูกค้าที่มาทานอาหารร้านเรา แล้วก็รักในรสชาติของนารา ก็อยากนำไปที่ประเทศตัวเอง แฟรนไชส์สามสิบสอง ไม่รวมประเทศไทย ตอนนี้มีฮ่องกง ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ พม่า ศรีลังกา อินเดีย ดูไบ มีเยอะมาก มีทุกประเทศ <laughs> คือแต่ละประเทศมี palate ในการรับรสไม่เหมือนกัน อย่างประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขาไม่ทานเผ็ดเลย เราก็ต้องยอม compromise ความเผ็ดลงมา เพราะว่าไม่งั้นคนส่วนใหญ่ของประเทศก็ทานไม่ได้ แต่ว่ารสชาติอย่างอื่นเราก็ต้องขอคงที่ไว้ สมุนไพรต้องใช้เหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะลดความเผ็ดลง หรือประเทศอินเดียเขาเป็น vegetarian เยอะเขาทานมังสวิรัติเยอะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมนูเป็นมังสวิรัติเราก็ต้องปรับว่าเราทำอาหารไทยที่เป็นมังสวิรัติให้เขายังมีแบบแกงเขียวหวานมังสวิรัติผัดไทยมังสวิรัติอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ทำให้เขา อย่างดูไบเป็นฮาลาลก็ไม่มีเมนูหมู เราก็ปรับให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ลาบทอดก็เป็นลาบเนื้ออะไรที่ใช้ไก่ได้ อะไรที่ใช้เนื้อได้เพิ่มแกะเพิ่มโปรตีนที่เขาชอบอาหารทะเลอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกประเทศต้องมีเชฟคนไทยอย่างน้อยๆหนึ่งคน ถ้าสาขาเยอะก็อาจจะต้องขอให้มีเยอะขึ้น <laughs> แต่ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ท้าทายค่ะ ที่จะหาคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ สื่อสารภาษาต่างชาติกับคน local ได้ กับคนในประเทศนั้นๆได้ แล้วก็ทำอาหารไทยได้เป็นรสชาติไทย เราพยายามเอาวิถีชีวิตของคนไทย เอามากอปอนรวมกันให้ออกมาเป็นภาพที่มองแล้วเห็นนอกจากอาหารเห็นถึงวัฒนธรรมการเป็นอยู่ เราเน้นคุณภาพนะคะสำคัญที่สุดสาขาไม่เยอะ แต่เราเน้นคุณภาพทางอาหาร การบริการ เวลาเดินเข้ามาในร้านนะคะ จริงๆเราทุกคนอ่ะมีความรู้สึกเหมือนกันหมด เวลาเราไปทานอาหารอ่ะเราต้องการ experience เป็นประสบการณ์การรับประทานการกินพูดง่ายๆ เราต้องได้รับครบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ยิ้มสยามเดินเข้ามาพนักงานต้องยิ้ม สวัสดี เป็นการต้อนรับของคนไทย การไหว้ก็ต้องไหว้ให้ถูกต้อง ไหว้แบบขอไปทีก็ไม่ได้ ถ้าเป็น category อาหารในฤดูกาลเราก็ขอว่าข้าวแช่เป็นอาหารจานเด่นของเรา แล้วก็เราให้ความสำคัญกับข้าวแช่มากๆ จริงๆแล้วอยากบอกว่าเราอยากให้ข้าวแช่เนี่ยเป็นที่รู้จักไปไกลกว่าคนไทย อยากให้ชาวต่างชาติค่อยๆเริ่ม รู้ว่ามีการทานแบบนี้ด้วย และทำไมเราถึงทาน เริ่มจากสองคนผู้หญิงที่แบบว่ากึ่งแม่บ้านนิดนึง <laughs> ก็มาด้วย organic growth จริงๆเลยนะคะ มาถึงวันนี้ได้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะมาขนาดนี้ แต่ก็ดีใจที่มีส่วนร่วมในการเป็นทูตครัวไทยนะคะสำหรับนาราเราก็มองว่าตอนนี้เราอยู่ในเอเชียแล้ว เราเริ่มไป Middle East ด้วยการไปดูไบเราก็จะค่อยๆ คืบคลานไป เราคิดว่าเราน่าจะ next step ของเราคือยุโรป อาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าสำหรับยีนอ่ะยีนไม่เคยคิดว่าร้านอาหารไทยเจ้าอื่น หรือคนอื่นเป็นคู่แข่งเลยค่ะ เราคิดว่าเราพัฒนาธุรกิจอาหารไทยไปร่วมกัน ถ้ามีนาราร้านเดียวอ่ะเราก็คงไม่มี tourist เข้ามาเยอะขนาดนี้ ทุกคนขายอาหารไทยแบบเดียวกันหมด เราก็คงไม่เป็น Food Destination เราต้องมีคนที่ทำอาหารไทยต่างๆกันออกมา เพื่อให้ทุกคนได้มาลองชิมอาหารไทยในรูปแบบต่างๆ มันกลายเป็น destination ได้ค่ะร่วมกันทำเราไม่ได้แข่งกันค่ะ เราร่วมกันทำเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่ตรงข้ามกันอย่างเงี้ยเราคิดว่าเขาเป็นคู่แข่งไหมไม่ ถ้ามีเราคนเดียวใครจะมาตึกนี้ ก็ต้องมีคนนี้ดึงมานั่งกินกาแฟ คนนั้นอามากินเนื้อย่าง คนนึงมากินซูชิ ทุกคนมาร่วมกันทำให้ห้างนี้มีคนเข้ามา เหมือนประเทศเหมือนกัน ร่วมกันทำ